เร็วเข้า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามา เร็วแซ่ ขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้ม นะโดนปิดกั้นบ่อยช่วงหลังนี้ เพราะกลัวจะมีรายได้ก็ยังไม่เคยมีรายได้กับเขาสักทีเลยนะ ตั้งแต่เล่นมานะอยู่มานานแล้วนะบอกให้คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ บอกของขวัญมาให้หน่อยก็ไม่มีนี่เรื่องจริงเบื่อแล้วนะทำไปสนุกสนุกแหละนะ เร็วเซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นไม่ แชร์แล้วเย็นนี้พ่อค้า จะตอบตกลงสินค้าหนูไหมคะขอบคุณเดี๋ยวดูให้ ไพ่บอกเขากำลังพิจารณาอยู่ แต่ไพ่มันบอกว่าดูดีนะ ดูดีนะ ดูดีนะไพ่ว่าดูดีตอบแค่นี้ได้แค่นี้เพราะไพ่มันบอก